Okay, let's go.
ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรากับ Huawei Watch จี ที หก Series แล้วนะคะ วันนี้จะมาเปิดประสบการณ์พร้อมกับการแชร์สิ่งดีๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับ Huawei Watch จี ที หก Series ขอเสียงปรบมือให้กับ Celebrity of Huawei Watch จี ที หก Series ค่ะ คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ยินดีเลยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็ใบเฟิร์นนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้เฟิร์นตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์ของ Huawei Watch จี ที หก Series นะคะ ที่จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเนี่ยขออนุญาตเกริ่นก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเฟิร์นเองเนี่ยทุกคนอาจจะได้เห็นแต่เวลาแบบผลงานออกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ขออนุญาตพูดมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะมาแนะนำผู้ช่วยคนใหม่ที่รู้ใจใบสุดๆเลยค่ะ เริ่มจากตารางงานก่อนเลยนะคะ คือใบเป็นคนที่ออกกองแล้วคือยุ่งมากๆค่ะ อย่างต่ำเนี่ยคือ สิบสอง สิบสี่ ถึง สิบหก ชั่วโมง กลับมาบ้านนะคะ เราจะต้องการอ่านบท มีเวิร์กช็อปด้วย วันไหนที่ไม่ออกกอง ทางเรานะคะจะต้องถ่ายโฆษณา ประชุมอะไรใดๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยค่ะที่เฟิร์นมักจะพลาดแล้วก็ลืมดูแลตัวเองคือเรื่องของการนอนค่ะ ตั้งแต่เฟิร์นรู้จัก Huawei Watch จี ที หก Series เนี่ย อย่างแรกเลยคือเขาเตือนให้เฟิร์นนอนค่ะ คนเราชอบคิดว่านอน หก ชั่วโมงพอใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วว่าการนอนของเราไม่มีประสิทธิภาพเขาก็คอยเตือนค่ะ หรือเวลาเราเครียดมีความเครียดแบบสะสม หรือว่าอย่างตอนนี้นะคะ ที่ตื่นเต้นมากๆแล้วหัวใจเต้นแรงจะมีคนบอกว่าหายใจลึกๆค่ะอ่ะ พอพ้นเรื่องการนอนไป จะมาอวดเรื่องการออกกำลังกายค่ะ ตัวคนเองอ่ะออกกำลังกายหลักๆเนี่ยคือการวิ่ง แต่ Huawei Watch จี ที หก Series ของเราเนี่ยเขามีโหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดค่ะ อันนี้ก็บอกได้อย่างหนึ่งว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยอยากออกกำลังกายอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมากค่ะ นอกจากนี้เขายังเก็บสถิติการออกกำลังกายของเราไว้ในโทรศัพท์ด้วย ข้อมูลแน่นมากๆ พอเรารู้ว่าโอเค เราเล่นวันนี้ได้เท่านี้ พรุ่งนี้เราก็จะอยากพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ที่สำคัญข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถูกเก็บไว้ในโทรศัพท์ เราใช้อะไรผ่านโทรศัพท์เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มันง่ายมากๆนะคะ เฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่พูดยาวหน่อยนึงนะคะ โอเค เป็นคนที่กระเป๋ารกมากค่ะ แบกกระเป๋าเหมือนแบกบ้าน เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกฟังก์ชันทุกฟีเจอร์เนี่ยอยู่ที่ข้อมือเราหมดแล้ว คุณจะเออรับสายโทรเข้าโทรออกหรือจะฟังเพลงอะไรเนี่ยง่ายมากๆค่ะเพียงแค่สไลด์นาฬิกาอย่างเดียวเลยค่ะ ที่สำคัญโอ้นี่พูดเยอะจริงๆขออนุญาตทุกคนค่ะ ที่สำคัญดีไซน์สวยมากๆให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหนวันนี้อยาก glam หรือวันนี้จะออกกำลังกายแค่เปลี่ยนสายเปลี่ยนเครื่องนี่คือง่ายสุดๆเลยค่ะ สุดท้ายวันนี้ที่ดีใจและอยากออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอุ่นใจค่ะ รู้สึกเหมือนมีผู้ช่วยที่เขาเข้าใจเราคอยดูแลความเป็นห่วงสุขภาพเรา ก็ Huawei Watch จี ที หก Series เนี่ยค่ะที่อยากบอกทุกคนค่ะ
ขอบคุณคุณใบเฟิร์น
ยาวใช่ไหมคะทุกคนเท
ทุกคน happy มากขออนุญาตอยู่กับพวกเราบนเวทีก่อนแล้วมิ้นขออนุญาตกลับมาด้านบนเวทีเพื่อพูดคุยกันนะคะจริงๆเชื่อเหลือเกินว่าคุณใบเฟิร์นมีหลายอย่างที่อยากจะพูด
ยินดีค่ะ ได้ค่ะ พี่พูดเยอะเลยค่ะ
ใช่แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายเรื่องเช่นเดียวกันที่พวกเราด้านล่างก็อยากจะทราบเช่นเดียวกันก่อนอื่นให้คุณเฟิร์นพักโดยการที่ฟังเสียงทุกคนให้ชมคุณเฟิร์นได้ชื่นใจได้ไหมคะ很漂亮吗อ่าคุณใบเฟิร์นสวยไหมคะ แล้ว Huawei Watch จี ที หก Series สวยไหมคะ好看吗อ่า สวยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลย อยากรู้เห็นคุณใบเฟิร์นแบบใช้เวลาเต็มที่กับการดูแลสุขภาพ แล้วก็ใช้เวลากับ Huawei Watch จี ที หก Series แล้ววันปกติที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยค่ะอย่าง me time นอกเหนือจากนั้นทำอะไรอีกคะ
ว่างๆเวลาอยู่บ้านซึ่งน้อยมากนะคะ มักจะเล่นกับหมาค่ะ แล้วก็จะติดซีรีส์จะนอนดูซีรีส์แบบนอนฉ่ำเลย
ค่ะ อืม
ก็จะมี Huawei Watch เนี่ยค่ะที่คอยเตือนว่าลุกขึ้นเดินได้แล้วนะ
อ่า
เอออย่านอนนานเกินไปอะไรอย่างนี้บางทีก็นอนไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะอะไรอย่างนี้
แปลว่าคุณในฐานะคุณเป็นคนที่ใช้เองเนี่ยชอบไหมคะกับฟีเจอร์พวกนี้ที่แบบ pop up ขึ้นมาแจ้งเตือนเราให้เราแบบได้ทำกิจกรรมต่างๆได้ balance มากขึ้น
ชอบนะคะบางทีเอออาการที่ร่างกายเขาส่งเสียงเตือนเราอะบางทีเราไม่รู้เนาะเราก็ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ไปเพลินๆมีคนคอยบอกว่าอุ้ยลุกเดินนะหายใจนะมันแบบอุ้ยอุ่นใจมีคนคอยดูแล
อืม ค่ะทุกท่านด้านล่างล่ะคะมีใครแอบสังเกตไหมว่าเวลาเราใส่สมาร์ทวอทช์เนี่ยโปรแกรมเหล่านี้ช่วยมากเลยก็ทำให้เราลุกขึ้นมาขยับตัวมากขึ้นแม้กระทั่งเรื่องของสมาธิเรื่องของการหายใจอีกหนึ่งคำถามคุณเฟิร์นค่ะอยากทราบเหลือเกินว่าวันนี้กับ Huawei Watch จี ที หก Series ตัวนี้นะคะมีข้อมูลอะไรที่สมาร์ทวอทช์ตัวนี้ทำให้แจ้งเตือนขึ้นมาปุ๊บรู้เลยว่าอุ๊ยเราต้องเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์แล้ว
เอ่อจริงๆหลายอย่างค่ะอย่างเรื่องลุกขึ้นเดินนี่ก็โดนบ่อย
อืม
รู้สึกว่าที่เขาที่เขาช่วยคนมากๆเลยคือการแบบติดตามเรื่องการนอนของเฟิร์นค่ะ
เป็นยังไงก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้คิดว่านอนพอด้วยนะคิดว่านอนโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวลุกขึ้นมาทำงานเลยเขาจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดแล้วเราจะจัดสรรระบบใหม่แล้วว่าก่อนนอนเราจะไม่ประชุมงานแล้วนะ
อ่า
ก่อนนอนจะไม่อ่านบทแล้วนะมีเวลาให้มันอย่างเหมาะสมเนี่ยค่ะเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเลย
ถ้าหลายๆท่านใส่สมาร์ทวอชอยู่ก็จะทราบนะคะว่าจริงๆแล้วชั่วโมงที่มากไม่เท่ากับ deep sleep ซึ่งตรงนี้สามารถ
จริง
tracking ได้เพราะว่าจริงๆเราก็คือใส่นอนไปเลยแล้วด้วยน้ำหนักที่เบาก็เหมือนไม่ได้ใส่อะไร
ๆเราไม่ต้องชาร์จแบตเลย
โอ้
มาก
คือดีมากๆจริงๆนะคะ ก็ตอบโจทย์จริงๆ แล้วเคยรู้สึกไหมคะว่าสำหรับ Huawei Watch จี ที หก Series ตัวนี้เป็นมากกว่านาฬิกา
อย่างที่พูดมาตลอดนะคะที่มารู้พูดยาวมากเพราะคนรู้สึกว่าอย่างแรกเลยเราอุ่นใจจริงๆเหมือนมีคนที่คอยดูแลเราอยู่ใกล้ๆใกล้ๆข้างๆตัวเราเลยคือบางทีเราไม่ได้แบบโทรหาเพื่อนหรือออกไปหาหมอได้ตลอดเวลานะมีคนเตือนสติคือการว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ดูแลเราอย่างง่ายๆแล้วก็แบบเออใช่นี่นาลืมสิ่งนั้นนี่นาเออลืมสิ่งนี้นี่นา
อืม อืม เมื่อกี้มินชอบมากเลยคุณเฟิร์นใช้คำว่าอะไรนะคะเหมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวโอ้แบบนี้คือทุกคนก็สามารถมีผู้ช่วยเพิ่มได้
ใช่
แต่เป็นผู้ช่วยที่รู้ใจ เพราะว่าเราก็สามารถตั้งค่า
ใช
ให้เขาเตือ่นสิ่งต่างๆได้ อยากที่จะลุกขึ้นเดินตอนประสบการณ์การ match กับ Huawei จี ที Watch ตัวนี้นะคะดูดูหน่อยว่าแบบเอ๊ะควรจะใส่เรือนไหนไปที่ไหนดีนะคะ
ใช่ จริงๆจริงๆง่ายมากค่ะอย่างเรือนเนี้ยเราก็ลุกแรปหรือจริงๆแล้วว่าคนเป็นคนแต่งตัวง่ายมากนะเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนเราก็สามารถใส่เรือนนี้ประดับกับแบบเครื่องประดับสีทอง
อ่า
ก็เก๋ๆโกโก้ได้เลยค่ะเขาแต่งตัวง่ายมากก็เชื่อว่าจริงๆทุกคน มีให้มีทั้งหมดเลยก็ดีค่ะออกจากบ้านก็เราก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรได้
อืม ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เปลี่ยนสายอย่างที่คุณเฟิร์นบอกไปก็ก็เปลี่ยนลุคแล้วนะคะ
ใช่ ใช
หรือ่ว่าถ้าอยากจะได้ลุคออกกำลังกายสปอร์ตขึ้นมาหน่อยก็ขยับมาเป็นรุ่นโปรแสดงว่ามีโอกาสได้ใช้งานเขามาแล้วประทับใจ
ค่ะ
โอ้โห วันนี้อยากให้คุณเฟิร์นแบบเชิญชวนสักนิดนึงสำหรับใครที่รักสุขภาพนะแต่ยังไม่มีกับซีรีส์นี้นะคะ
ก็คนอยากบอกว่าตอบโจทย์มากนะคะสำหรับทุกคนที่ไม่ต้องรักสุขภาพก็ได้คือเขาดูแลเราทุกอย่างได้เลยจริงๆเนาะแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาก็หัวเว่ยหัวเว่ย Watch จี ที หก Series ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคำถามของพวกเราก็คงจะหมดลงด้านบนเวที แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านเนี่ยก็จะรักคุณใบเฟิร์นไปนานๆนะคะ เพราะรักคุณใบเฟิร์นก็รัก Huawei Watch จี ที หก Series กันด้วย ปิดท้ายวันนี้มีอะไรอยากขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ทุกคนที่มาอยู่กับพวกเราในวันนี้บ้างเรียนเชิญเลยค่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้เจอทุกคนขอบคุณที่มาเจอกันนะคะและที่สำคัญก็ขอฝาก Huawei Watch จี ที หก Series ไว้ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้หน่อยนะคะ คุณใบเฟิร์น-พิมพ์ชนกค่ะ Celebrity Guest huawei Watch จี ที หก Series นะคะ วันนี้คุณใบเฟิร์นยังไม่ไปไหน ยังอยู่กับพวกเรานะคะ แต่ขออนุญาตนะคะ ให้คุณใบเฟิร์นพักผ่อนด้านล่างสักครู่เดียว วันนี้นะคะทุกท่านคะต้องบอกว่าด้านบนเวทีของเรากิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ทุกท่านที่ยังรับชมอยู่นะคะกับไลฟ์สดค่ะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ อยู่กับเราก่อนนะคะ Please stay tuned and stay together. So we are we are break this uh, Right now we are enjoy with our celebrity guest first, and after this we will announce for our promotion and service for Huawei Watch จี ที six Series. หลังจากนี้นะคะ เสียงปรบมือดังให้กับคุณใบเฟิร์น-พิมพ์ชนกค่ะ Celebrity Guest คนสวยของเรานะคะ กิจกรรมสุดพิเศษด้านบนเวทีแห่งนี้ Huawei Watch จี ที six Series วันนี้จัดให้ทุกทุกท่านเลยนะคะ happy ไหมคะ happy นะ ตอนนี้ท่านใดสวมใส่นาฬิกาสมาร์ทวอชของ huawei อยู่สามารถชูขึ้นมาสูงๆได้เลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นหน่อยได้ไหมคะ จะได้เห็นภาพทุก
พร้อมนะคะ record นะคะ รบกวนถามน้องใบเฟิร์นนะคะประสบการณ์หลังจากที่เราได้ทดลองใช้ตัว huawei Watch ค่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ชอบค่ะประทับใจมากๆ อย่างที่เฟิร์นบอกไปบนเวทีว่าเหมือนเฟิร์นมีผู้ช่วยที่รู้ใจค่ะ ก็ตั้งแต่ตื่นนอนเลยกิจกรรมต่างๆ การออกกำลังกาย ความเครียดหรือว่าการ tracking การนอนของเราว่าจริงๆเรานอนพอไหมนอนดีแค่ไหน ก็ Huawei Watch จี ที หก Series นี่ก็ช่วยเฟิร์นได้เยอะค่ะ
ค่ะพอลองใช้แล้วเราชอบฟีเจอร์อะไรมากที่สุด
ชอบทุกอันเลยค่ะเลือกไม่ได้จริงๆดีหลายอย่างค่ะเพราะรู้สึกว่าที่มันที่ตอนนี้เฟิร์นตื่นเต้นที่สุดคือการออกกำลังกายมากกว่า ร้อย โหมดเนาะมันทำให้เราอยาก explore ลองอะไรใหม่ๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ จริงๆ ชอบเรื่องการนอนและเรื่องความเครียดด้วยเพราะว่ามันใกล้ตัวที่สุด
ถ้าให้เลือก
ทำไมต้องเลือกคะเลยเมื่อเรามีทั้งอัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ต้องต้องงานต้องเรื่องงานเดี๋ยวนะ ไม่ต้องนะเอาเฟิร์นจ๋า
จ้ะ
สามสิบสามปียังไงครับ
โอ้โห
เลขเบิ้ลเลขสวยมากเลยนะ
เบิ้ลนะดิ อยู่สนามบินเบิ้ลเลยค่ะ กลับมาไม่ทัน ก็ เพื่อนๆ แกคงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่บ้าน แล้วเขาก็คงจัดดอกมงดอกไม้อะไรกัน แต่หนูไม่ได้กลับบ้านค่ะ ให้เรียกว่าตกเครื่องก็ได้ แต่จริงๆ ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยนะคะ ตกก่อน
เป็นไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้ปีนี้สำหรับเธอ ในอายุ เลขสามของตัวเนาะ
เออน่าน่ารักค่ะ ก็เป็นเป็นดีใจที่เพื่อนๆ ไม่แบบเย้ยวๆ เหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าปวดกระดงกระดูกไปหมดแล้ว ปีนี้ก็เป็นการแบบนั่งคุยที่บ้านเฮฮา แล้วก็มีเค้กน่ารักน่ารัก แต่ว่าปีนี้เค้กทุกก้อนก็จะเป็นรูปหมาหมดเลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ ใช่ใช่ก็หนูหนูไม่ค่อยอยากได้อะไรแหละค่ะ ก็เลยรวมๆก็ happy เพื่อนๆก็มีทั้งเค้กทั้งของขวัญดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยพอพอแล้วค่ะ
ระหว่างเป้ายังไงบ้างเฟิร์นหลังจากนี้แล้วพอเออการเดินทางของตัวเรา
ไม่เคยมีเลยอะเป้าโอ
จริงไม่เคยตั้งเป้าเลยเหรอว่าเออปีห้น้าเราจะยังไงดี
นั่นน่ะสิคะหนูหนูไม่มีหนูมีแค่แบบโอเคทำงานที่รับไว้ให้ราบรื่นอยากให้ผลงานดีอะไรเงี้ยมันมีแค่นั้นเองค่ะหนูว่าตกคำรอบตอบคำถามรอบนี้ตลอดหนูไม่เคยตั้งเป้าอะไรได้เลยค่ะ
จริง คุณพ่อว่าไงบ้าง
คุณพ่อเหรอคะคุณพ่อก็ happy นะคะ
เออเขาเขาอวยพรยังไงเขาให้วันเกิดยังไง
อวยพรให้มีความสุขให้งานประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ทำเค้กให้อันนึงคุณแม่ก็ทำเค้กให้อันนึงเป็นแบบเค้กข้าวคลุกกะปิค่ะก็แยกกัน
เขาเขาลงมือทำด้วยตัวเองเหรอ
คุณพ่อน่าจะสั่งค่ะแต่คุณแม่น่าจะทำเอง
เป็นไงบ้างพอดูเออ พ่อแม่ให้ความให้ให้หมายถึงว่าให้ความใส่ใจเราขนาดนี้เลย
เขาเออขอบคุณเขาเสมอค่ะเหมือนว่าทุกปีเขาก็จะแบบให้แต่ละอย่างเราเนาะก็เป็นเค้กคนละแบบอะไรเงี้ยแต่มันก็ มันเรียบง่ายแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นความความพิเศษที่เรียบง่าย อะไรนะ งานฮฤหันค่ะฮฤโหดก็ออกกองอย่างมหากาพย์ค่ะไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ ค่อนข้างแน่นค่ะ แน่น
ซึ่งยังรับอีกได้
อะไรนะ
ซึ่งยังรับรับอีกได้
รับอีกในอีกปีครึ่งข้างหน้าได้ค่ะ
เออ
คิวยาวเป็นปีเลยเหรอคุณ
จริงๆค่ะเหมือนคนที่เฟิร์นพูดไว้ตั้งนานว่าเฟิร์นรับไว้นานแล้วตอนนี้กำลังทยอยเร่งถ่ายอยู่ปิดไปหนึ่งกำลังถ่ายอีกหนึ่งกำลังจะเปิดอีกหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ เฟิร์น
มีเสนอเข้ามาหรือยัง
เออ จี แอล อ่ะ
อืม
ตอนนี้เฟิร์นไม่ติดเลยค่ะเฟิร์นเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าให้คิวตรงเนี้ยรอดพ้นไปก่อนแล้วจะอะไรก็ได้เลยค่ะเฟิร์นยินดีอย่างยิ่ง
ก่อน
อุ้ยใครก็ได้ค่ะจริงลองดูที่เขาคิวว่างพร้อมเราดีกว่า
แล้วเฟิร์นเคลียร์คิวยังไงก่อนดีกว่า
เฟิร์นยังเคลียร์คิวไม่ได้เลยค่ะตอนเนี้ยปัญหาของเฟิร์นก็คือ เฟิร์นพยายามทำทุกอย่างคือพยายามรับทีละเรื่องอะค่ะมันก็เลยแบบค่อนข้าง ไหลไปยาวไม่อยากถ่ายซ้อน
อ่าแล้วช่องช่องเวลาส่วนตัวของเราเองพอจะเหลือบ้างไหม
หมาเอาไปค่ะ
โอ้โห
เรื่องราวเป็นเช่นนั้น
นอกจากเรื่องงานแล้วมีเวลาส่วนตัวอย่างอื่นไหมมันเรื่องเราเล่นกันเนาะ
ช้อปปิ้ง
ไม่ช้อปปิ้งด้วยค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เก็บเงินท่องเที่ยวก็จะมีปลายปีที่จะได้ล็อกไว้ทุกปีปีใหม่ที่หนูจะได้หนีไปประมาณแบบสักสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะกลับมามีเท่านั้นเลยค่ะที่เหลือก็คือออกกองแล้วก็เล่นกับหมาเพื่อนก็จะแบบแวะมาเจอที่บ้านช่วงเวลาแบบหัวค่ำแล้วก็จะกลับเร็วเพราะหนูนอนเร็วจะได้เจอกันประมาณนั้น
ท่องเที่ยว
เพื่อนเพื่อนไม่แบบชวนเพื่อนไปข้างนอกไปเที่ยวกันไปไปไปปาร์ตี้กันบ้าง
เพื่อน ชวนจนเลิกชวนแล้วค่ะเพราะว่าหนูนอนเร็วจริงๆนางก็จะมาเล่นที่บ้านก่อนช่วงเวลาหนูอาบน้ำแล้วพอหนูอาบน้ำเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องกลับหนูจะนอน
แต่งงาน
เอาที่ไหนมาแต่งล่ะ
อ้าวนี่มาแรงมาก
เออพูดช็อกเลยเนี่ย
นี่ข้ามขั้นเลยนะเขาไม่ต้องมีแฟนก็แต่ง
เออ
หรือไงต้องสาธุอย่างเงี้ยนะ
เลย
ตั้งเป้าแต่งงานยังไง
ในวันหนึ่ง ตั้งเป้าแต่งงานยี่สิบห้าค่ะ
เออ โอ้โห
เออ
ปัจจุบันสาม
ซึ่งไม่ได้
เก็บของ
สาม
แต่งแล้วผ่านไปแล้ว
เก็บของมาแล้ว
เออ
เราได้ไปเช็คไอ้คอมเมนต์ message บางอย่างที่แบบว่าผู้ชายทักมาบ้างไหม
เออ ใช่
เออ
ไม่ได้เช็คแล้ว
เออดีเปิดเปิดดูเปิดยังเปิดยัง
เคยเปิดแล้ว
มาแบบแปลก
ไม่ไหวค่ะใช่
ไม่ไหวคือ
ไม่ไหวคือก็ยังพูดคำเดิมว่าพูดตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
ๆเออ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอะไม่เชื่อ
อ๋อ
ส่งมาเยอะหรออะไรแบบนี้แบบว่า
เออ
มหัศจรรย์
หรอ
เออ
แล้วใครเป็นคนเช็คให้เราเป็นคนดูเองเลย
เคยดูนานมาแล้วแล้วก็
อยากจะ
ไม่เอาดีกว่ามันหลากหลายเกินไป
เราส่งให้ผู้จัดการเราดู
ไม่ให้ดูแล้วทุกคนไม่มีใครอยากดูแล้วตอนแรกๆก็ตกใจแหละ
เออ
หลังๆก็เออไม่เปิดดีกว่า
แต่เลขสามของเรานี่โกงอายุอยู่นะ
ยังไงคะ
โกงอายุมาก
เออ
จริงๆนี่พูดจริงๆอ่า
เพราะว่าดูแลสุขภาพดี
เราดูแลยังไงก่อนงานก็หนักงานก็เยอะแล้ว
ด้วย เราก็ต้องมีผู้ช่วยที่ดีจัดสรรเรื่องการนอนเรื่องความเครียดเรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ค่ะ
ปกติเราเรา manage ยังไงเวลายังไงในการในการดูแลความสวยความงามของเราเนี่ยคุณ
จริงๆคนว่าโชคดีที่ทุกวันนี้เราทำงานมันมีกำหนดระยะเวลาเนาะออกกองก็สิบสองชั่วโมงถ้าไม่แบบผิดพลาดจริงๆเราก็จะมีเวลาจัดการว่าโอเคพรุ่งนี้เราทำอันนี้ก่อนนะกองอาจจะนัดสิบเราเริ่มออกกำลังกายตอนเช้าวางแผนทานอาหารอะไรอย่างนี้
คือจะไม่ขาดการออกกำลังกาย
ก็แล้วแต่ช่วงค่ะจริงๆถ้าขาดมากสุดคนออกกำลังกายคนมีลู่วิ่งที่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไม่ได้ลำบากมากนะใช่
อาหารการกินเข้มงวดไหม
อาหารการกินก็ถ้าเกิดว่าลำบากมากในการออกกองหนูก็จะเป็นไข่ต้ม
อ๋อ
เหยาะซอสเอาอยู่ได้ค่ะเป็นคนกินง่าย ไข่ต้มจบสามมื้อยังได้เลยค่ะ
เราไม่จำกัดแบบกินกินได้ทุกอย่างไหมหมูกระทะอะไรมันกินไหม
กินได้หมดค่ะแต่หมูกระทะบางทีออกกองเขาไม่มีให้เราอาจจะขอไข่ต้มแล้วจะได้ความเมตตาค่ะ
เข้าใจ
ใช่
แต่เหมือนว่าเราดูแลร่างหุ่นอะไรแบบว่าได้แบบ
เออ
ไม่ไม่ได้แค่เปลี่ยนทั้งหน้าตาทั้งรูปร่างทุกอย่างของคนไม่ได้เปลี่ยนแปลง
มันก็มีช่วงขึ้นลงนะคะแต่อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าหนูก็แบบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหลุดหลุดรูทีนเรามากอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมอะเฟิร์นในการที่แบบดูแลตัวเองให้ได้เป๊ะขนาด
ไม่ยากนะคะ เฟิร์นว่าเฟิร์นสบายสบายกับตัวเองมากกว่าเพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเคยที่ผ่านมาตอนเด็กๆมีช่วงที่เครียดมากแล้วก็พอหลุดความแบบเคร่งครัดของตัวเองก็กินเยอะอะไรมากไปน้อยไปก็ไม่ดีเฟิร์นรู้สึกว่าตอนนี้ก็ปล่อยไปตาม ที่มีความสุขด้วยแล้วก็มีวินัยด้วยมันก็เลยไม่ไม่ได้แบบขึ้นลงหนักหนาอะไรมาก
คำว่าซุปเปอร์สตาร์นี่มันทำให้เราจะต้อง
สตาร์ฟตัวเองไว้
เออสตาร์ฟตัวเองไว้โฟกัสตัวเองไว้ตรงนั้น
หนูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ด้วยแหละค่ะ
เธอสวยขนาดนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์เรื่องอะไรคะ
หนูรู้สึกว่าไอถ้าเกิดว่าสิ่งที่หนูกังวลจริงๆเป็นวินัยและความ continue ของตัวละครหนูมากกว่ารู้สึกว่าถ้าหนูวิ่งวิ่งอยู่แล้วหนูผอมวิ่งหนีผู้ร้ายอีกทีแล้วหนูอ้วนคนดูจะแบบอ้าวโดดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเออหนูอาจจะรักอาชีพนักแสดงมากกว่าเลยทำให้เราแบบใส่ใจดูแลตัวเองแต่ว่าไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์อะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าความเป็นความเป็น number one ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่เคยแล้วตอนเด็กๆแล้ววิ่งวิ่งแล้วอ้วนวิ่งแล้วผอมแล้วดูตัวเองแล้วแบบอ้าวโดดหนีไปแล้วเขาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พูดไปก็กลัวทำไม่ได้อีกเรื่องหน้าอย่าจับผิดนะคะ
โอเค
โอเคครับเลยขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันเสาร์มีอะไรคุยกันค่ะ
เออ
วันเสาร์ทำอะไรอ่ะ
วันเสาร์จะมีงานไง
ใช่